สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ วันนี้เรามาทำเมนูต้มยำกันนะครับ ต้มยำน้ำข้น ไปดูส่วนประกอบกันครับ 3 อย่างที่ขาดไม่ได้นะครับ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่า หั่นชิ้นพอคำนะครับ วันนี้เราจะทำต้มยำปลาแซลมอนนะครับ ไปดูกันว่าวิธีการที่จะปรุงให้ต้มยำแต่ละถ้วยรสชาติเหมือนกัน มีสูตรสำเร็จรูปยังไง ง่ายๆสไตล์ Chefrin ครับ ข่าหั่นแว่นนะครับ ตะไคร้ก็ซอยเป็นชิ้นๆ ใบมะกรูดนะครับ ฉีกเอาก้านในออก แบบนี้นะครับ เตรียมพร้อมแล้วสำหรับเครื่องที่จะใส่ต้มยำแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปผักที่จะใช้โรยต้มยำนะครับ จริงๆแล้วใช้ผักชีไทยแค่อย่างเดียวนะฮะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะใส่กันหลายชนิดนะครับ ทั้งผักชีใบยาวก็จะใส่ด้วย แต่จริงๆแล้วต้มยำนะครับ เราโรยแต่ผักชีไทยนะฮะ ต้มยำน้ำข้น มะนาวครับ เลือกที่จะใช้มะนาวแป้น กลิ่นหอมของมะนาวนะครับ จะช่วยให้รสชาติของต้มยำมีกลิ่นสัมผัสที่ดีขึ้นนั่นเอง ใช้มะนาวแป้นนะครับ เป็นลูกๆแบบนี้เดี๋ยวเราบีบน้ำนะครับ ใส่ตอนทำต้มยำ พริกครับ ก็จะใส่ทั้งพริกขี้หนูจินดา แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ เพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนของต้มยำนั่นเอง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้แต่พริกขี้หนูจินดาได้นะครับ ก็บุบๆทุบหรือจะใช้ครกนะครับ โขลกลงไปได้ แค่พอบุบๆนะครับ นี่ครับก็ปรุงทั้งหมด ปลาแซลมอนนะครับ มะนาว ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักชีสำหรับโรยหน้า พริกขี้หนูนะครับ ต้มยำน้ำข้นครับ ใช้น้ำพริกเผา ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็นมข้นจืดครับ ใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เครื่องพร้อม สามารถเพิ่มเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าลงไปได้นะครับ ครับใส่ไปเลยครับน้ำต้มซุปนะครับ ใช้น้ำซุปไก่ที่เราต้มโครงกระดูกไก่ไปนะครับ1ถ้วยใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะใช้กระบวยในการตวงนะฮะ อันนี้1ชามแล้วก็จะใช้1กระบวยครึ่ง ก็1กระบวยนี่ก็250มิลลิลิตรนะครับ1กระบวย ใส่หม้อแล้วตั้งให้เดือดก่อนนะครับตั้งน้ำซุปกับไฟ ให้เดือดแล้วค่อยใส่เครื่องเป็นข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ จากนั้นปล่อยให้เดือดอีกรอบนึงนะครับก่อนที่จะใส่เนื้อปลาลงไป นะครับทิ้งให้เดือดสักพักหนึ่งให้กลิ่นของตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าออกมาแล้วก็จะใส่เนื้อปลาลงไป เนื้อปลานี่หั่นแล้วก็ล้างสะอาดแล้วนะครับ ไม่ต้องคนนะครับตอนใส่เนื้อปลาทิ้งไว้อย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าคนนี่เดี๋ยวกลิ่นคาวจะออกมานะครับ ใส่พริกขี้หนูที่ทุบแล้วนะครับลงไป ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วครับปล่อยไว้ให้เดือด ถ้าเดือดแล้ว คนได้นะครับ ต้มยำปลานะครับ น้ำเดือดๆใส่ลงไป เราจะไม่คนนะฮะเพราะคนแล้ว กลิ่นคาวปลาจะออกมานั่นเอง นี่ครับ ต้มไปเลย พอเดือดๆนะครับ ก็ค่อย คนดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ดูว่ามันมีฟองของ น้ำซุปมันจะมีฟองออกมานะครับก็ช้อนฟองทิ้งหน่อย นะฮะ นี่ครับด้วยธรรมชาติของปลาแล้วจริงๆแล้วลงน้ำร้อน ไม่นานนะครับก็จะสุกละ ปรุงรสเลยครับน้ำพริกเผา1ช้อนโต๊ะ เมื่อกี้เราใช้น้ำซุป1กระบวยครึ่งนะครับก็250กระบวยหนึ่งนะครับกับอีกครึ่งกระบวยก็125ประมาณ375มิลลิลิตรนะครับ1ถ้วย ปรุงด้วย น้ำพริกเผานะครับ น้ำพริกเผา1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป จากนั้นนะครับ ก็จะมี นมข้นจืด นมข้นจืดนะครับ ก็ประเภทคาร์เนชั่นหรือทีพอตอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใส่ลงไปเพื่อความเข้มข้นของน้ำซุปนั่นเองครับ ในการทำต้มยำน้ำข้น ส่วนประกอบก็คือน้ำพริกเผากับ นมข้นจืด ตอนนี้ใครที่ไม่แพ้ชูรสหรือไม่แพ้ผงปรุงรสนะครับ สามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ 1 ช้อนชา แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมีน้ำสต๊อกน้ำต้มซี่โครงไก่นะครับ อันนั้นก็เป็น น้ำซุปที่ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่ ชูรสหรือว่าผงปรุงรสก็ได้ น้ำปลาครับ เราปิดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปรุง น้ำปลากับ น้ำมะนาว 1 ช้อนครึ่งครับ อย่างละเท่าๆกัน น้ำปลา 1 ช้อนครึ่ง กับน้ำมะนาว 1 ช้อนครึ่ง ถ้ารสจัดก็ 2 ช้อนครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือน้ำปลากับน้ำมะนาวต้องเท่ากันนั่นเอง อย่างละ2 2 เสร็จแล้วครับ ต้มยำน้ำข้น ง่ายๆสไตล์ Chefrin ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้ไม่ดีแค่การทำอาหาร